สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AutoSale Review กับผมเช่นเคยนะครับเซลสิงห์นะครับวันนี้ก็มารีวิวรถนะครับผมตัวนี้พิเศษเลยนะครับผมใหม่แกะกล่องจากทางเราเลยนะครับ Mitsubishi Xpander Cross 2023 นะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งจะ Minor Change ไปเลยนะครับผมและเราจะมารีวิวสีใหม่กันด้วยนะครับผมสีนี้ก็จะเรียกว่าสีเขียวบอลนะครับคันนี้นะครับผมมีอะไรแตกต่างจากเดิมไปบ้างนะครับผมมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของ Xpander Cross 2023 ของเราแล้วนะครับผม คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 946,000 บาทนะครับ เพิ่มเติมมาเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม จะเป็นราคาสีปกตินะครับผมจะมีด้วยกัน4สีนะครับ จะมีสีเขียวนะครับผม สีเขียวบอลนี้นะครับผม แล้วก็สีบอลเงินนะครับผม แล้วก็สีเทาดำนะครับผม แล้วก็อีกสีนึงก็คือสีขาวของเรานั่นเองนะครับผม จะสีขาวจะเป็นสีพิเศษนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มดูที่รถกันก่อนเลยนะครับผม เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์1,500นะครับ105 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับผม แล้วตัวที่แตกต่างออกไปนะครับผมจะเป็นตัว body นะครับผมที่เรานำ body ของตัว GT ที่ Minor Change แล้วมาอัปเกรดเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผม ฝากระโปรงหน้ายังคงเรียบหรูดูดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะเป็นตัวไฟหรี่ crystal light ของเรานั่นเองนะครับผมที่จะเป็นลาย diamond นะครับ5จุดที่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งไฟหรี่นะครับและไฟ daylight ให้เราเลยนะครับผมสว่างชัดเจนมากๆนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและยังไม่พอนะครับผมในโคมไฟนี้นะครับยังมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับจะเป็นเส้นตรงอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับให้ความสว่างสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถัดมานะครับกับตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นทรงสามมิติคางหมูนะครับผมตัวนี้ก็ทำให้เราดูมีมิติดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ตัว solid bar ตัวนี้นะครับผมก็ออกแบบให้ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับกับตัวคิ้วตัว C ของเรานะครับผมตัวนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับจะหดเข้ามาหากันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไฟหน้าของเรานะครับได้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ T-shape ตามตัว GT เลยนะครับผมแต่ว่าโคมไฟหน้าของเขานะครับจะเป็น LED ทั้งระบบเลยนะครับตัวนี้จะมีไฟ 5 ดวงนะครับผมจะเป็นไฟต่ำ4ดวงนะครับผมส่วนไฟหน้าสุดจะเป็นไฟสูงนะครับผมให้ความสว่างชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็โคมเขาสวยมากๆเลยนะครับถ้าดูจากข้างในนี้นะครับแล้วถัดลงมากับไฟตัดหมอกนะครับจะอยู่ที่ใต้คิ้วตัว C นี้นะครับผมจะเป็นไฟทรงกลมนะครับอยู่ที่ด้านในของแผ่นตกแต่งนะครับผมแผ่นตกแต่งของเขาก็จะเป็นสี silver นะครับแล้วตัวกันชนหน้าของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัวด้านขวาล่างสุดนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแผงตกแต่งซุ้มล้อนี่เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมตัวช่องใต้นี้นะครับเราก็ขยายขึ้นนะครับเพื่อให้รถของเราดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่ด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับด้านข้างของเรานะครับผมที่เราปรับเปลี่ยนนะครับและเพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะเป็นตัวราวหลังคานะครับตัวนี้จะเป็นราวหลังคาสีดำนะครับผมเป็นสีดำเงาทั้งอันเลยนะครับจากโมเดลเดิมนะครับจะเป็นสี silver นะครับผมตัวนี้เราได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้วนะครับเรียกได้ว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับและยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวรถหลังคาดำแล้วเข้ากันอย่างลงตัวแน่นอนเลยครับถัดมานะครับกับตัวกระจกนะครับตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้า4บานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับและยังมีไฟเลี้ยวให้เหมือนเดิมนะครับเวลาเราล็อกรถนะครับหูกระจกเราก็จะพับให้ด้วยนะครับแล้วก็มือเปิดของเรานะครับผมเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับปุ่ม keyless นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวด้านล่างสุดนะครับแผงตกแต่งซุ้มล้อของเรานะครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว ขนาดนะครับไซส์จะเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่ว่าวัสดุนะครับจะดูมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสี silver นะครับส่วนพื้นหลังเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับรูปทรงก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวซุ้มล้อหน้านะครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะมีขนาดแนบชิดกับรถมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้รถของเราดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับและล้อแม็กนะครับผมก็เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับเป็นลาย two-tone เหมือนเดิมนะครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือลายนะครับและสีของเขานะครับจากเดิมจะเป็นสีโครเมียมดำนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเทาแล้วนะครับลายใหม่ของเขานะครับรูปร่างก็ดูสวยงามมากเลยนะครับและยางของเขานะครับจะรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับซีรีส์ยางของเขานะครับจะเป็น 205 55 R17 นั่นเองนะครับยางตัวนี้จะสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับผมแล้วก็ตัว ground clearance ของเขานะครับยังเหมือนเดิม 220มิลลิเมตรนะครับผมสูงที่สุดในกลุ่มรถ SUV ด้วยกันเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อที่ด้านหลังเลยดีกว่าครับ โอเคครับมาต่อนี่ด้านหลังนะครับสปอยเลอร์นะครับตัวนี้นี่แทบจะยกมาจากตัว GT เลยก็ว่าได้นะครับผมรูปทรงนี่เหมือนกันเลยนะครับแต่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ตัวครีบฉลาม shark fin นะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีให้มาเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ตัวไฟท้ายของเรานะครับปรับเปลี่ยนจากโมเดลเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบมูแมลงให้นะครับจะเป็นเหมือนตัวไฟของ GT เลยนะครับจะเป็นไฟ LED ให้นะครับผมสว่างสวยงามนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายล่างนี้นะครับส่วนหน้าใต้ก็จะเป็นไฟถอยนะครับถัดลงมานะครับกับตัวฝาท้ายของเขานะครับผมก็ยังเป็นฝาท้ายแบบ manual เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับโช้คฝาท้ายนะครับผมช่วยผ่อนแรงในการเปิดมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียแรงในการเปิดประตูเยอะนะครับถัดลงมากับกันชนท้ายนะครับผมตัวนี้เราก็ปรับเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับดูบึกบึนยิ่งขึ้นดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นทับทิมแนวนอนมาแล้วนะครับตัวสเกิร์ตท้ายของเขานะครับก็ดูบึกบึนดูหล่อเท่มากยิ่งขึ้นนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมและตัวแผงตกแต่งกันชนท้ายของเขานะครับเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับพร้อมกับขยายรูใต้กันชนท้ายนี้ด้วยนะครับเพื่อความสวยงามของรถของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผม และโลโก้ตัวอักษร Xpander Cross ที่อยู่ด้านท้ายของเขานี่ก็เป็นแบบใหม่นะครับผมดูแตกต่างจากเดิมและสวยงามกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับมาต่อที่ด้านในนะครับสิ่งแรกที่เราอยากจะนำเสนอเลยนะครับก็คือตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัวนี้ก็ออกมาเป็นรูปแบบใหม่นะครับที่รูปทรงจะคล้ายกับตัวปาจิโร่มากเลยนะครับผมแต่ว่าจะต่างกันที่ปุ่มกดนะครับฝั่งซ้ายของเขานะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ LCD นะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นตัว cruise control ของเรานั่นเองนะครับและตัวปรับเปลี่ยนโหมดเพลงก็ยังมีเช่นเดียวกันนะครับส่วนขวาล่างก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายและ push to talk นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ออกแบบมาดีมากเลยนะจับถนัดกระชับมือมากเลยนะครับและที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับกับตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับที่มาใหม่เลยนะครับเช่นเดียวกับตัวปาเจโร่เลยนะครับเทคโนโลยีเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับกับหน้าจอตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 3 รูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่1นะครับให้ความสวยงามแบบหนึ่งนะครับแบบที่ 2 ก็อีกแบบหนึ่งครับแบบที่ 3 ก็จะแตกต่างกันออกไปเลยนะครับแล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับจะชอบแบบไหนนะครับและยังมาพร้อมกับออปชันพิเศษนะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับจะเป็น Active Yaw Control นะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยทำให้รถของเรานะครับเข้าโค้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับจากการใช้งานเราอาจจะมารีวิวกันต่อในคลิปหน้านะครับผมหน้าจอวิทยุนะครับยังเป็นหน้าจอเดิมอยู่นะครับยังเป็นจอสัมผัสนะครับขนาด 9 นิ้วอยู่นะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมนะครับ เครื่องปรับอากาศก็เช่นเดิมนะครับผมเป็นแอร์ดิจิตอลให้เหมือนเดิมมาพร้อมกับปุ่ม Max Cool นะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกออโต้โฮนะครับผมตัวนี้ก็ยังมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้ววัสดุของเรานะครับก็เป็นวัสดุหรูหราเช่นเคยนะครับเป็น soft touch เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นสี navy black เหมือนเดิมเลยนะครับก็เรียกได้ว่าหรูหราและกว้างขวางที่สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับผมที่รุ่นนี้เพิ่มเติมเข้ามาเป็นออปชั่นพิเศษให้อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดด้วยนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากให้มันตัดแสงแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับสำหรับ Xpander Cross 2023 นะครับราคาที่ขึ้นเพียง 7,000 บาทนะครับแต่ออปชันที่เพิ่มขึ้นมาให้ขนาดนี้เรียกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาขนาดนี้นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับตอนนี้เราก็มีรถพร้อมส่งมอบให้แล้วนะครับลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับอยากติดต่อซื้อขายนะครับทักมาได้เลยนะครับที่ Line ID นะครับ SIGRAGUM นะครับผมหรือว่าเบอร์โทรนะครับ0940277199นะครับผมก็สามารถทักมาขอรายละเอียดการออกรถวิธีการออกรถนะครับผมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นรถของเราได้เลยนะครับเซลล์สิงห์ก็พร้อมรับสายเสมอนะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.